สวัสดีครับผมมือนี้หิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดกันพี่น้อง วันจันทร์ ที่สิบสามพฤศจิกายนสองห้าหกหก มือวันศุกร์ที่สิบ บนก็ออก แปดเจ็ดเก้าล่างก็ออกศูนย์แปด ของปู่ศูนย์เจ็ดของเฮาจับคู่รุดพี่น้อง ขอโทษขออภัย แต่เลขวิ่งลูดเข่าทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องมาทั้งบนทั้งล่าง บนน่ะมันออกเจ็ดเก้า บนวิ่งเจ็ดของปูกับเข่าพี่น้องแต่จับคู่ว่าเข่าหลักเจ็ดถือยุ่นว่ามีเจ็ดเก้าแล้วพี่น้อง หลักมันก็ถือ เลขวิ่งกับเข่า ส่วนล่างหลักก็ถือพี่น้อง ล่างวิ่งรูดศูนย์ จับคู่กับ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สามเลขออกศูนย์แปด แต่เลขวิ่งรูดมาทั้งบนทั้งล่างเข่าทั้งบนทั้งล่างอยู่ แต่จับคู่ว่าเข่า วันจันทร์ สิบสามพฤศจิกาหกหก ลาวพัฒนา ปู่ ปู่ศูนย์เจ็ด ขีดเส้นเครื่องเครื่องเบิ่งง่ายเนาะพี่น้อง ก็สั่นเบิ่ง ขีดครึ่งขีดเบิ่งง่ายก็กันบนเป็นบนล่างเป็นล่าง บน บนวิ่งลูด ศูนย์ บนวิ่งรูดศูนย์ ส่วนจับคู่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์สาม หนึ่งสาม ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดศูนย์นะพี่น้อง ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สามอันนี้คือตัวเน้น เน้นติดศูนย์ ล่างวิ่งรูด หก ล่างวิ่งรูดหก ส่วนจับคู่ล่าง หก ห้า เจ็ดห้า หกสี่ เจ็ดสี่ หกสาม เจ็ดสาม ก็มี ตกกันเนาะพี่น้องตกกันก็มี ส่วนล่างก็ให้เน้นติดหก หกหกห้า หกสี่ หกสาม ก็มีตกกันตกกันนี่ที่เป็นบนล่างเพราะว่ากันเบิ้ลนี่ที่เป็นบนล่าง หกหก เจ็ดเจ็ด ตัวกัน เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อแคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดวันจันทร์ที่สิบสามพฤศจิกาสองห้าหกหก บนปูก็ให้วิ่งรูดศูนย์ จับคู่กับศูนย์ห้าหนึ่งห้า ศูนย์สี่หนึ่งสี่ ศูนย์สามหนึ่งสาม ส่วนตัวเน้นก็คือศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สาม ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เน้นบน ล่างวิ่งรูดหก จับคู่กับหกห้าเจ็ดห้าหกสี่เจ็ดสี่หกสามเจ็ดสาม ส่วนตัวเน้นกับติดหกก็คือหกห้าหกสี่หกสามอันนี้คือตัวเน้นตัวเด่นล่างได้พี่น้องเด้อ ส่วนตกกันนี่ที่เป็นบนล่างก็คือหกหกเจ็ดเจ็ด เอาพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมากระจัดขัดกระพาน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอากราบขอบพระคุณปูศูนย์เจ็ดที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา ขอบบุญขอบคุณปูหลายๆครับผม พี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอตามนี้ครับผม สมัครขจัดตะขัดกระพานตัวเลข เป็นแค่แนวทางมักตัวใดชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่ง ก็ขอให้พี่น้องเข้าโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮง สู่ผู้สู่คนวันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกสองทุ่มครึ่ง เอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม